วันนี้ปอนจะพาทุกคนมาตามติดชีวิต สอง ชั่วโมงก่อนเข้าห้องผ่าตัดของพี่อานนท์มาดูกันนะฮะว่าก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดของพี่อานนท์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูพี่อานนท์น่าสงสารมากๆเลย ขนาดกินข้าวปอนยังต้องมาป้อนเลยนะฮะ ก็นอนโรงพยาบาลไปทั้งหมดหนึ่งคืน พรุ่งนี้ก็ได้ออกแล้วเย่เย่เย่
ดูคนป่วย เบบีครับ เบบี
ไม่เอาไม่สนใจแล้ว
มันดีมากนะฮะ อันนี้หอยนางรมนะทุกคน อืม อร่อยมาก
ทำไมอ่ะ
กินยำ
ฮะ
กินยำ
เอายำไหนมากิน
ซื้อมา
อืมเมียทำไมต้องกินยำด้วย
หอมไหม
เมื่อคืนก็ไม่สนใจเขา
อะไร
นอนเล่นโทรศัพท์แล้วก็หัวเราะเอื้ออักอะไรก็ไม่รู้
ทำไมเขาจะไม่สนใจตัวเมื่อคืน
เมื่อคืนเขาปวดท้องตัวยังไม่สนใจเขาเลย
ทำไม
ตัวเล่นแต่โทรศัพท์
ก็เขาอ่านมังงะอยู่
มังงะอะไร
ก็เอามังงะ
ไม่สนใจเขาอ่ะ
แล้วเขาติดมังงะ มังงะสนุกมาก
ตัวไม่สนใจเขาเลยอ่ะ
ก็เขาชวนตัวมาอ่านแล้ว ตัวไม่มาอ่านด้วยกันไง
มังงะอะไร
ก็มังงะจากแอป iManga ไงเนี่ย
แอปการ์ตูนนั่นเหรอ
เออ ที่เราอ่านด้วยกันตลอดไง
นี่ไงแอป iManga สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store เลยนะ มีการ์ตูนหลากหลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนความรัก ย้อนยุค ดราม่า มีอยู่หมดเลย โดยเฉพาะการ์ตูนแนววายนะ มีเยอะมาก มีให้อ่านฟรีด้วยนะ ส่วนเขาตอนนี้อยากจะแนะนำเรื่องนี้เลย เช่น เรื่องเบบี้สุดที่รักมาจากไหนจ๊ะ เรื่องกลายเป็นทาสของแม่ทัพผู้โหดเหี้ยมทำไงดี และเรื่องเกิดใหม่แล้วจะแต่งงานกับจักรพรรดิแต่ข้าเป็นผู้ชาย และยังมีการ์ตูนเรื่องมวยโบราณจีนด้วย ภาพสวยเนื้อเรื่องสนุก ทุกคนเข้าไปดูได้เองเลยนะ นอกจากนี้ในแอปยังรับเพชรฟรี เปิดอ่านได้ทุกวันนะ ไปที่ศูนย์กิจกรรม ล็อกอินรับเพชรฟรี และทำภารกิจรับเพชรฟรีได้เลย และแอปจะอัปเดตตอนใหม่ทุกวัน อ่านตามความชอบได้เลยนะ นอกจากนี้การ์ตูนแนวแฟนตาซี แอคชั่น หรือสยองขวัญมีอยู่หมดเลย ทุกการ์ตูนเป็นภาพสีทั้งหมด ทุกคนกดเข้าแอปแล้วไปค้นหาในหน้าหมวดหมู่ได้เลยนะ แอปดีๆ การ์ตูนเยอะ ปอนไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะ โหลดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์โดยตรง มาอ่านการ์ตูนกันเยอะๆนะทุกคน
นี่นะทุกคนตอนนี้ปอน เอาโต๊ะญี่ปุ่นมากางนะครับ แล้วก็แกะส้มตำเรียบร้อยแล้วนะฮะ วันนี้เมนูของเราเป็นตำอะไรอะตำทะเลรวมนะฮะ มี มีปู มีปู นี่นะฮะ มีปูม้านะฮะ แล้วก็มีกุ้งสดนะครับ อุ๊ย มีกุ้งสดนะฮะ แล้วก็มีหอยนางรมนะฮะ สดมากเดี๋ยวอันให้ดู หอยนางรมแบบดีมาก เออ เห็นไหม สดมาก สดมาก แล้วก็พี่อานนท์หลับอยู่ข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวปอนจะกินยั่วพี่อานนท์นะฮะ ปอนจะมากินยำทะเลรวมยั่วพี่อานนท์นะฮะ มาดูกันว่าพี่อานนท์เขาจะมี reaction ยังไงนะฮะ ตอนนี้คนป่วยนอนอยู่นะฮะ อันนี้ กุ้งสดๆนะฮะทุกคนดู กุ้งสดๆนะฮะ อืม อืม ดีมากนะทุกคน โห แซ่บมาก นี่เป็น น้ำยำ อันนี้เป็นน้ำยำนะฮะ อันนี้เป็นแครอทนะฮะ แครอท นี่เป็นแครอท อุ๊ย หยด อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมหอยนางรมกันนะฮะ อันนี้หอยนางรมนะทุกคน อร่อยมาก
ทำไรอ่ะ
กินยำ
ฮะ
กินยำ
เอายำไหนมากิน
ซื้อมา
อืมเมียทำไมต้องกินยำด้วย
หอมไหม
อืม
ก็ถ่ายคลิปให้คนดูอยู่ว่าเขากินยำ
ถ่ายคลิปอะไร
กินโชว์ไง
เอ เอส เอ็ม อาร์ เหรอ
ไม่ใช่ กินโชว์เฉยๆ
อืมกินโชว์
อืม
ทำไมต้องกินยำด้วยอ่ะ
ก็มันอร่อยอ่ะ
อืมทำไมต้องกินยำอ่ะ เขากินข้าวต้มมาหลายวันแล้วนะ
มีกุ้งด้วยทุกคนดู นี่กุ้งนะฮะ กุ้ง เห็นไหม
กินเต็มเลยอ่ะ เขาอยากกินด้วยอ่ะ
กุ้ง ว้าว
ก็อยากกินด้วยอ่ะ
ก็มากินดิ
กินได้ที่ไหนอ่ะ เพิ่งผ่าตัดมาใหม่
ใครบอกให้ตัวไปผ่าตัดมา
ๆ อ้าว ก็ไม่สบายอ่ะ
<laughs>
ผ่าตัดสิ
ก็หลับไป
กินได้แต่ข้าวต้ม
เงียบดม เจคอบ
เห็นไหม
เจคอบยา
ขนาดลูกอยากกินด้วยเลย
ยากระโดด
เนี่ยเจคอบยังอยากกินด้วยเลยอ่ะ
หอยนางรมครับ
แล้วเขาอยากกินแค่ไหนอ่ะ ตัวไม่รอเขาเลยอ่ะ
ต้องรอทำไมอ่ะ
อืมเขาปวดท้อง
อย่าเข้าไทยอินนะ แซ่บมากๆ อร่อย
ฉันผ่าตัดมาใหม่ๆเนี่ย ไหน โอ้ยน่ากินจังเลย
ไม่ร้อนมันแซ่บจนร้อนแบบ เผ็ดร้อนอร่อยมาก
อืม
อะไรอ่ะลงมาดมอ่ะลงมาดม ให้ดมให้ดม
อืม
ลงมาลงมาลงมา
อืม นี่กินคนเดียวหมดเลยเหรอ
ว่าบีกินได้ไหมล่ะ
กินไม่ได้อ่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้กินไง
อืม เศร้าที่สุดเลย
แล้วลงมาทำไม
อยากกิน
ไม่ได้อร่อยอ่ะไอ้ก่อน ไทยอินเลยนะ อร่อยปะ อร่อยอร่อย อะไร
อยากกินเหรอ
ก็มันกินไม่ได้
ใจร้ายที่สุด เมื่อคืนก็ไม่สนใจเขา
อะไร
นอนเล่นโทรศัพท์แล้วก็หัวเราะเอื้ออักอะไรก็ไม่รู้
ทำไมเขาจะไม่สนใจตัวเมื่อคืน
เมื่อคืนเขาปวดท้องตัวนี้ไม่สนใจเขาเลย
ทำไม
ตัวเล่นแต่โทรศัพท์
ก็เขาอ่านมังงะอยู่
มังงะอะไร
ก็เอามังงะ
ไม่สนใจเขาอ่ะ
แล้วเขาติดมังงะมังงะสนุกมาก
ตัวไม่สนใจเขาเลยอ่ะ
ก็เขาชวนตัวมาอ่านแล้วตัวไม่มาอ่านด้วยกันไง
ก็เขาปวดท้อง อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ก็ไป ก็เขาอ่านมังงะอยู่
มังงะอะไร
ก็มังงะจากแอป iManga ไงเนี่ย
แอปการ์ตูนน่ะเหรอ
เออที่เราอ่านด้วยกันตลอดไง โอ้ยร้อนนะบี
อืม อยากกินจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาปูให้คนดูดูก่อนปูเขาสดมาก นี่ทุกคนดูปู ดูใกล้ๆทุกคนปู ดูดิ โอ้โห โอเค ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะฮะ โห กินจริงหมดจริงไหมสำหรับคลิปนี้ปอนก็แกล้งพี่อานนท์เสร็จแล้วนะฮะ ก่อนจากกันนะฮะ ปอนฝากแอป iManga ฮะสำหรับใครที่สนใจชอบอ่านมังงะนะ สามารถไปดาวน์โหลดแอปนี้ได้เลยนะฮะ มีการ์ตูนใหม่มากมายสนุกสนุกรอทุกคนอยู่นะฮะ อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ปอนฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ปอนกับพี่นนท์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ยบ๊ายบายก่อนเร็ว ดูเหงื่อดิ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ร้อนมากทุกคน โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย เนี่ย ยังไม่หมดนะฮะ จูจูพี่อานนท์มา ยังไม่หมดทุกคนดู โอ้โห ให้ดูให้ดู น้ำยำ น้ำยำแซ่บๆนะครับ ดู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 โอ้ ทุกคนต้องต้องหิวแน่ๆเลย เฮ้ย ดีมากนะฮะ ดูคนป่วย เบบีครับ เบบี
ไม่เอาไม่สนใจแล้ว
ทุกคน มันดีมากนะฮะ อย่าลืมนะฮะทุกคน ใครที่ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของปอพี่อานนท์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ